งัวบ่เคยกินหญ้าเห็นบ่
โล
อิ่มแล้วพอเลยนี่งัวบ่เคยกินหญ้า
บอก
เออนี่
เอาโล เป็นไงบ้างลูกๆมาดูลูกๆนะคะ คอกติดใกล้กันเลย
อย่าวันเดียว
โอ้ จัก
ของเจ้ามันเบื่อหัวอาหารล่ะ
อืม โอ้ นวินค่อยเรามั่นใจว่ามันจะโอนนะค่อยจักแนวใดเพราะว่า
ที่ลองถามมึงว่า
อ๋อ
วัวเขาว่าซื้อมาแล้วเจ็ดสิบห้าเนี่ยกับลูกจะมาขุนสิว่าทางถ้าว่าแปดสิบขายบ่เนี่ยบ่ไหวกูเองเพื่อเพื่อนจะขายแต่ละว่า
เหรอ ดูนะคะดูงัวนิดนะคะ มาดูกับงัวนาแล้วของนิดมันตัวเล็กกระจิริด ทั้งผอมทั้งตัวเล็กดูงัวนานะคะแต่ละตัว <laughs> นี่เป็นโรงขุนวัวเลยโดยเฉพาะนะคะค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะหาคนเลี้ยงนะคะไม่มีก็เลยให้น้ามาเลี้ยงให้เลยนะคะ แบบยัดเยียดเลยนะคะ <laughs> เลี้ยงให้ไม่เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงนะคะ <laughs> ค่ะเนาะ อืม ค่ะดูดูวัวนาค่ะโอ้โห เป็นฟาร์มเลยนะคะฟาร์มวัวนะคะเพราะว่าน้าจะเลี้ยงตลอดอยู่แถวนี้ ค่ะ มันใกล้สวนยางนิดด้วยนี่ไงสวนยางนิดมองเห็นอยู่ค่ะ นี่นานานะคะเนี่ยวัวตัว นี้ซื้อมาใหม่เขาบอกว่านะคะเขาก็เลี้ยง เลี้ยงแล้วก็ขายไปจะมีวัวคอกนะคะแล้วก็ซื้อมาขุนด้วย ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะคะโอ้โหโอ้โห ราคาหนึ่งหมื่นตัวนี้นะคะ อืม โอ้ทางใหม่ซื้อมากันแล้วเนาะของควายมันหน่วยเก้าหรือมากเนาะนะมิน
ที่ทางไม่ใสก็แต่เรื่องมัวที่แรก
เนาะ โล ของยิงปลาให้หนูให้มันเพิ่นหกร้อยเลย นี่ว่าเพิ่นก็เลยเอาตัวนั้นเออได้ว่ะ อันนั้นวินไปเอามากก็ได้อยู่นั่นนะ อันก้างน้ำตาลนะหนูเอาอันค่อยเอามาไว้หน้าบ้านแล้ว
เออเออเออ
อืม กะติกว่าไงล่ะเอามาเบอร์รถหาเจ้าจะเอามา
ผู้ได้มาก ผู้ได้มากกับหายชนะเดี๋ยว
ให้ หาเจ้าจะมาให้อันนั้นงัวเจ้าเดี๋ยวเขาจะไปขอนี่กรมพัฒนาที่ดินอีก อืมมันเป็นเฮ้ยสามติ๊กกูได้ไอ้ปลามันเอามาสองติ๊กเบิร์ดเร็วมากเลย
อันนี้นะขอมาสืบขอมาไหวโลดเขาได้เงินเล็กน้อยสืบมาขุน
บอก
นี่ขุนแล้วก็ขายไป
ได้ค่ะ
นะ
ก็ขอน้ำเพิ่นอะไรเพราะว่าถ้าเอามามาร์กพร้อมแล้วก็เอามาให้งูนะ อันไทยบ้านเขาจะเอามาขอไปมาร์กหันบางนี่ก็เอาเฮ้อ ค่ะ โอ้โห ตัวนี้สวยมากเลย สวยสวยนะคะนี่อยากได้จังเลยตัวนี้
บ้านนั่นตัวได้บ้านเอาคำพอมาจอบ
เหรอ แมนยูเพิ่นมาสองหมื่นห้ายูเจ้าของเวลาต่อราคาขายนี่ไม่ได้เด้อเนอะ ต้องแพงกว่านี้เพราะว่ามันสวยนะคะตัวนี้ อยากได้จังเลยตัวเนี้ย เอฟ ซี สองหมื่นห้าสองหมื่นเจ็ดโอ้โห อยากได้อยากได้สวยสวย อันนี้จะเป็นวัวคอกของนานะคะ ส่วนตัวนั้นซื้อมาขุนขายนะคะอันนี้เป็นวัวคอกเนี่ย วัวนาจะคัดอย่างดีนะคะของของนานี่จะไปคัดอย่างดีเลยนะคะ อืม เห็นไหมมีแต่ตัวสวยๆนะคะ แต่ว่าของนิดอะ ต้องเข้าใจนะคะว่านิดจับฉลากมา <laughs> เนาะ นิดก็เลยเลี้ยงไว้เห็นไหม เป็นยังไงบ้างก้านแก้ว <laughs> มองนะคะ ดูดิคะตัวเล็กกระจิ๊ดเดียว เดี๋ยวก็โตนะคะเนาะมาอยู่กับคุณน้าเพราะว่าน้าเขา สุดยอดนะคะ ในการขุนวัว ฟางนาเขาก็ไม่เหมือนของนิดนะคะ บอกว่านะคะ เพราะว่าฟางเขาเกี่ยวมั้งของนิดมันฟางรถเกี่ยว มันก็เลยแข็งนะคะ เศษมันเยอะมากเลยของนิดอะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมอีกคู่หนึ่ง คู่นี้ก็สวยนะคะวัว โอ้โหพันบามันวะเนี่ยหูยาวๆเนี่ย โอ้โหราคาสองหมื่นห้านะคะ ตัวนี้ สองหมื่นห้าลักษณะดีมาก ตัวนี้ อันนี้ก็สวย อุ้ย อุ้ยน่ารักน่ารัก นาวินตัวนี้น้อยซ้ำนี่ราคาเท่าใดในหมื่นกว่าคนบ่เนี่ย ตัวเนี้ย อยู่ในตลาดนะเท่าเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย เท่าแม่เนี่ย เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยอะ
โอ้ย ลืมไปแล้ว
เนาะแบบนี้นะสวย หมื่นมันบ่หมื่นขึ้นบ่
โอ้โหขายงามกูดี
งามกว่านี่ โอ้
โอ้ยจะบ่มาแวะเอง
อืมเนาะ
มันจำเป็นมันต้องแบบว่ามีทั้งเดียวมันมืดตึ๊บมันบ่หาทางออกบ่ได้
โอ้ยค่อยได้เงินประกันเข้ามาใส่โอ้ยมาโอ้ย แต่ว่าปกติก็ไม่ได้ใส่นะ
พอมันเสียประกันสังคมมือใดวะ
ค่อยไปเสียเมื่อวานเสือนนี่ อืม อู้นี่ค่ะวัวคอก วัวคอกนานะคะ เพราะว่ามันเป็นฟาร์มเลย ดูดีค่ะ ของนา เขาเลี้ยงแบบดูดูคอกเฟืองเขานะคะ สองสามคอกนะคะ ฟางนาเขาจะดีกว่าฟางนิดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ฟางรถเกี่ยว มันจะเป็นใช้มือเกี่ยวเอาเป็นกองแล้วก็เอารถมาอัด ดูนะคะ ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ว่าว่าจะไม่ ให้น้าเดือดร้อนนะคะ <laughs> ก็หาคนอื่นอยู่นะคะ แต่ไม่มีเนาะ นี่ก็เลยให้น้ามาดูให้เลยนะคะ แบบชนิดแบบว่า <laughs> เอาไปเอาไปขุนให้หน่อยนะ <laughs> ประมาณนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูลูกๆกัน เดี๋ยวอันนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ ดีใจนะคะ มาดู การเกี่ยวก่อนค่ะดีใจมากเลย เพราะว่าได้อยู่ที่สบายนะคะ แล้วก็ขุนด้วยเนาะ นี่เห็นไหม กว้างสบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปล่อยเชือกด้วย อืมอืม โอเคแล้วนะคะ น้องไม้ แม่แวะมาดูนะคะ ลูกๆ สุดยอดก่อนกลับบ้านนะคะ นี่ก็ไปดูระบบน้ำแล้วก็มาแวะดู ลูกๆ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เห็นไหมคะโอ้โหฟาร์มวัวของคุณน้าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าอาชีพ ส่วนมากนะคะย่านนี้ก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายส่วนเป็นส่วนมากนะคะ คุณตานะคะ ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกัน เนาะนี่ก็เลี้ยงมาตลอดนะคะ ค่ะ แต่ว่า ถ้าทำช่วงนั้นก็เอาไปให้เขาเลี้ยงนะคะ คนบ้านห้วยน้ำเที่ยงไปเลี้ยงนะคะ เมื่อปี นี่ก็เลี้ยงหกสองหกสามเนี่ยมั้ง หกสี่หกห้าก็ให้เขาเลี้ยงนะคะหกหกนะคะ หกเจ็ดก็เขาเลี้ยงอีกนะคะเนาะ จนหกแปดค่อยมาเลี้ยงเอานิดนึง แล้วก็ เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะเผื่อจะมีคนเอาไปเลี้ยงแต่ว่าราคาวัวมันถูกไงคะ มันก็เลยไม่มีใครเลี้ยงช่วงนี้ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะขุนนะคะขุนไว้ก่อน ให้มันอ้วนก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีนะคะ เนาะ ออกมาเห็นลูกๆก็ดีใจนะคะ มาส่องดู มันใกล้ๆกันเองนะคะนี่ไงนี่มาดูสวนยางนี่ก็เนี่ยสวนยางก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกัน ค่ะ ลูกๆก็อยู่ตรงนี้หายห่วงแล้วนะคะ มาอยู่กับคุณนารับรองนะคะ อืม ดูอาหารนะคะ อืม น้ำ สุดยอด อืม ต้องดูก่อนว่ามันจะอ้วนขึ้นไหมนะคะ อืม พ่อค้าให้หกพันห้านะคะหกพัน มีเจ้าพ่อค้ามาให้นิดราคานะคะหกพันห้าโอ้โห มีเจ้าหนึ่งก็ให้หกพันห้านะคะ ดูซิราคาวัวนี้นะคะ พูดถึงนะคะ นี่ไม่ได้ขายหรอก แต่ว่าเขาตีราคาให้ไง เขาตีราคาให้ อืม เขามันหักตั้งแต่วันที่หลานสาวมาดูให้วันนั้นอะนิดไม่อยู่วันนั้นอะนิดไปเที่ยวไหนเนาะ โอ้นิดไปมุกดาหารนะคะวันนั้นอะโอ้โห กลับมาเขาวัวหายเลย ก็ว่าจะโกรธแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่ามันอาจจะ ตกใจเพราะว่ามันเปลี่ยนเจ้าของนะ ประมาณนี้ ค่ะ อืม วันนี้ก็แวะมาดูลูกๆก่อนนะคะ ค่อยกลับค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แวะมาดูลูกๆก่อนกลับบ้านค่ะ กลับบ้านก็จะไปเก็บเงินดินต่อนะคะ ถ้าไป ถ้าไม่ ถ้า ไปตั้งแต่สี่ห้าโมงมันสามโมงสี่โมงก็คนไม่อยู่บ้านเนาะ ต้องไปประมาณสี่โมงถึงห้าโมงประมาณนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ แล้วมาคอยดูกันนะคะว่าน้องก้านแก้วแล้วก็น้องใหม่จะเป็นยังไงบ้างรออีกนะคะ นาบอกว่าคุณหนึ่งเดือนดูก่อนนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ